มาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ เล่นกันแห้งแห้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นเย็น สวัสดีครับพี่เมอร์ครับพี่เมอร์ครับ พี่เมอร์ครับ สวัสดีค่ะพี่ชีค่ะ พี่เมอร์อยากได้แรงบ่อ่ะ แลนเด้อแลนเด้อ พี่ชีขา วิ่งได้ไหมลูก <laughs> หนึ่ง สอง สาม ตอง เฮ้เห็นปะล่ะ <laughs> เอามาเลย ไหนเอามาแม่พี่มา พี่มาเอามาให้แม่ เอาเซ โอเซโอเซโอเซอะไรโอเซอะไรโอเซแปลว่าอะไร บกาบกาวาง <laughs> โอเควางแล้ววางแล้วกลัวกลัวชิต้าได้ใช่ไหมไป วันบโดดเด้อบโดดบโดดวันก่อนวันก่อน วัน สระอู สระอูแล้วสระอูแล้วสระอีเอามามันมาพี่มา โอ้ย สระอีมันคือว่าพี่วะ โอ้โอ้ลื่นลื่น หล่อลื่นหล่อลื่น พี่ชีไม่กินปลานะคะ เอะเอะเอะ โนโน เฮ้ยชิต้ามากินปลาเน่าอ่ะ ไปไปไป ไปอีกาอาหารอีกาค่ะอาหารอีกาไม่ใช่อาหารหนูนะคะโอเค โอเคโอเค พูดให้รู้เรื่องนะคะไม่ใช่อาหารหนูค่ะไป อันนี้มา ไปพี่ชีพี่มาปะ มาเมื่อ มา มาเลย ชิต้า ไปเล่นพุ่น อืม ชิต้า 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 บ่ไปไล่นกหรอกใดกับบ่ได้ดอกเขามีปีกเจ้าของมีขา เอาวัน วันแล้วดิ ประตูบ่ ประตูไหมคะ โอเค อ่ะ เอาน้ำใหม่น้ำใหม่ค่ะน้ำใหม่ น้ำใหม่ค่ะวัน ตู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 ติดอ่างนิดนึง เย้ โอ้ นะนะ เป็นอ่างกันเด้ นะ เอาไว้ให้แม่เบิ้งนี่แม่จะโยนให้ เอาเขาปลาเขาดงไปเหรอ เดี๋ยวชิต้าก็ไปเอาละลูกบอลน่ะ เอามาลูกบอลน่ะ ขับมา จะเล่นทัวร์เด้อลูกเด้อ ดมได้ ดมได้ครับแต่อย่าชอกแคกนะ พี่มาไปอืออือยังพี่มาอืออือยังครับ หืม อ่ะแล้วแม่จะย้อนให้ เตรียมตัวนะเอาวันเดือนปีนะ อ่ะ <laughs> วันเดือนปีก่อนวันเดือนปีก่อนลูก เห็นไหมเห็นไหมชิต้าไม่เห็นเป็นเหมือนพี่เมอร์เลยพี่เมอร์จะดีดอะไรขนาดนั้นยังไงก็ไม่ได้หรอกเสื้อแม่นี่เอาหนึ่ง เออว่าแม่นหนึ่งตัว วัน เดือน ปี <laughs> ชิต้าได้แท้ <laughs> เสร็จมัม ชิต้ามาแม่เร็วเร็ว ฮัลโหล โอ้โห พี่เมอร์มาหมดเลยพี่เมอร์มาหมดเลย โอเคคนสวยได้แล้วคนสวยได้แล้วไปไหน ไปบ้านเขาบ้าน เขาบ้านเลย ไปเข้าบ้านเด้อโอเค ไปเข้าบ้านเลยครับพี่เมอร์เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเล่นใหม่ โอเค พี่ๆฝากกดติดตามช่อง Jacob Maya แล้วก็มาดูคลิปพี่เมอร์กับพี่ชีด้วยนะคะพวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ